ครับ ครับสวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เฮ้ยเอามาผสมมา ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะครับและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้ในชั่วโมงที่แปดกับชั่วโมงที่เก้า สองชั่วโมงนะครับพบกับ คุณครูนะครับ ครูแกะนะครับ ธีรศักดิ์สุวรรณโคตรนะครับสอนในกลุ่มรายวิชา บูรณาการชั้นป .สาม นะครับวันนี้คุณครูจะมาพูดถึงเรื่อง ประโยชน์และโทษของฝนนะครับ และก็ โรค ที่มา กับหน้าฝน นะครับรวมเป็นสองชั่วโมงนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับ
ครับเจอกันในชั่วโมงที่แปดนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องประโยชน์และโทษของฝนนะครับ ไปดูประโยชน์ของฝนก่อนเลยนะครับ หนึ่ง เพิ่มความชุ่มชื้นในดินและอากาศนะครับแน่นอนเมื่อฝนตก ความชุ่มชื้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทั้งในดินและในอากาศนะครับทุกคนคงเคยสัมผัสได้นะครับ สอง เพิ่มผลผลิตทางการประมงและการเกษตรนะครับ เพิ่มผลผลิตยังไงแน่นอนถ้าเป็นการประมงนะครับ ปลาเนี่ยเขาจะไข่นะครับเขาจะไข่เพื่อที่จะขยายพันธุ์เนี่ยเขาจะไข่ในหน้าฝนนะครับเมื่อฝนตกมา ปลาก็จะตั้งท้องนะครับพร้อมที่จะวางไข่เพื่อขยายพันธุ์ทำให้ ส่งผล ต่อการประมงอย่างชัดเจนนะครับทางการเกษตรก็อย่างเช่นการปลูกพืชนะครับเวลาปลูกพืชก็ต้องใช้น้ำนะครับลูก สอง สาม ลดปัญหาภัยแล้งลดปัญหาภัยแล้งก็อย่างที่เราเห็นเห็นนะครับถ้าดินแห้งแล้งแตก เมื่อไหร่เมื่อเจอฝนมาภัยแล้งพวกนั้นก็จะหมดไปนะครับ สี่ทำให้เขื่อนมีน้ำไว้ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ การผลิตกระแสไฟฟ้าสามารถทำได้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งถ่านหินนะครับที่มาจากธรรมชาติ และน้ำฝนนะครับน้ำฝนที่ไปกักตัวในเขื่อนก็สามารถนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ห้าทำให้เรามีน้ำประปาใช้กันแน่นอนครับน้ำประปาที่เราใช้กันส่วนมากใช้มาจากบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำของหมู่บ้านหรือบ่อน้ำที่มีลักษณะใหญ่นะครับซึ่งบ่อน้ำนั้นก็ได้น้ำมาจากการกักเก็บตัวของน้ำฝนที่ตกตลอดทั้งปีนะครับ หก การทำให้พืชมีการสังเคราะห์แสงนะครับ การสังเคราะห์แสงของพืชพูดง่ายๆก็คือการสร้างอาหารนะครับการสร้างอาหารของพืช ถ้าพืชต้องการสร้างอาหารแน่นอนต้องมีน้ำ เป็นส่วนประกอบนะครับเหมือนเราทำกับข้าวนะครับเหมือนเราทำแกงจืดหรืออะไรสักอย่างเราก็ต้องใช้น้ำเป็นส่วนประกอบในการสร้างอาหารนะครับพืชก็เช่นกัน นะครับ เจ็ด ลดอุณหภูมิในอากาศลดอุณหภูมิในอากาศก็คือเมื่อฝนตกนะครับเมื่อฝนตกความชื้นในอากาศเพิ่มขึ้นจากที่อากาศนั้นร้อนนะครับเมื่อได้ความชื้นก็จะ ทำให้ อุณหภูมินะครับอุณหภูมิลดลง อุณหภูมิลดลงคืออากาศจะเริ่มเย็นนะครับลูกอุณหภูมิลดลงจะอากาศจะเริ่มเย็นขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นอากาศจะร้อนนะครับ แปด ทำให้มีน้ำใช้ในที่ประปาไม่ถึงนะครับถ้า ชุมชน หรือ แหล่งที่อยู่อาศัยของคนนะครับหรือของมนุษย์เนี่ย ไม่มีน้ำประปาใช้เขาก็จะขุดบ่อนะครับขุดบ่อหรือหาภาชนะมารองรับน้ำฝนเพื่อใช้ในฤดูแล้งหรือตลอดทั้งปีนะครับเพื่อ เพื่อนำน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ เก้า ทำให้เรามีน้ำดื่มแน่นอนนะครับคนเราไม่ดื่มน้ำประปากันอยู่แล้วเป็นส่วนน้อยนะครับถ้าไม่ยากจนไม่ยากไร้ขัดสนจริงๆส่วนมากก็จะดื่มน้ำฝนนะครับ เพราะน้ำฝนเป็นน้ำที่กลั่นมาจากธรรมชาติเชื่อว่าสะอาดที่สุดแล้วนะครับ สิบ ทำให้ระบบนิเวศของโลกสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างไม่สิ้นสุดแน่นอนครับน้ำเป็นปัจจัยหลักของสิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศของโลกก็ต้องอาศัยน้ำควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคน หรือสัตว์นะครับต้องใช้น้ำในการดำรงชีวิตในการอุปโภค บริโภคนะครับทำให้ระบบนิเวศของโลกดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ นะครับ ต่อไปมาดูโทษของฝนนะครับโลก โทษหรือข้อเสียของฝนนะครับ หนึ่ง นะครับ พืชผลทางการเกษตรเสียหายในกรณีที่ฝนตกหนักแน่นอนนะครับฝนตกถ้าตกพอดีก็พอดีแต่ถ้าตกหนักเกินไปก็จะเกิดผลเสียได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราปลูกผักกำลังงามเราปลูกผักกำลังผักกำลังตั้งต้นได้เจอฝนหนักๆเข้าไปทุกคนคงเคยเห็นข่าวที่เกี่ยวกับพายุนะครับ ที่พาฝนเข้ามาแล้วทำให้พืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรเสียหายนะครับ เป็นข้อเสียของฝนนะครับ ที่เกิดกับ ผลผลิตทางการเกษตรโดยตรงนะครับ ถนนเฉอะแฉะแน่นอนถนนเฉอะแฉะครับ ทำให้การเดินทาง ลำบากนะครับ รถติดการจราจรติดขัดนะครับ นำบางบางที่นะครับยกตัวอย่างเช่นที่ตามสวนตามป่าตามเขาหรือที่การคมนาคมขนส่งทางบกไม่สะดวกเนี่ยลำบากมากนะครับเวลาฝนตกหนักๆเช่นทางภาคเหนือ ภาคกลางก็มีบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นทางภาคเหนือตามภูเขาทุกคนคงเคยเห็นที่รถลุยโคลนกันนะครับอันนั้นคือข้อเสียของฝนนะครับ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราขับรถออกไปข้างนอกแล้วฝนตกทำให้ เรามองอะไรไม่ชัดนะครับทัศนวิสัยในการมองอะไรไม่ชัด อาจจะทำให้เราไปเฉี่ยวชนคนอื่นได้หรือคนอื่นมาเฉี่ยวชนเราได้ และอีกอย่างก็คือ อาจจะทำให้ถนนลื่นนะครับถนนลื่นทำให้สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ การจราจรก็ติดขัดพูดง่ายๆครับไปไหนมาไหนไม่ได้ถ้าฝนตกหนักเกินกว่าที่ จำเป็นนะครับ สำหรับข้อดีข้อเสียของฝนก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าทุกคนสงสัยสามารถสืบค้นได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านมือถือ ผ่านแท็บเล็ตหรือผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถ สืบค้น ทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลย ประโยชน์และโทษของฝนก็จบเพียงเท่านี้นะครับต่อไปเราจะไปใน หัวข้อ โรคนะครับโรคที่มากับหน้าฝนเลยนะครับเออลืมบอกข้อเสียของฝนอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีโรคที่มากับหน้าฝนมาด้วยนะครับ ต่อไปเราไปโรคที่มากับหน้าฝนกันเลย ครับ จากที่เราได้รู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของฝนแล้ว ในโทษของฝนก็จะกล่าวถึงโรคที่มากับหน้าฝนด้วยนะครับลูก ซึ่ง โรคที่มากับหน้าฝน ก็เกิดจาก อากาศที่เย็น นะครับอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิลดลงทำให้อากาศเย็นและความชื้นในอากาศเพิ่มขึ้น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ เป็นปัจจัยที่ สามารถนะครับ ทำให้เชื้อโรคพวกนี้สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งเมื่ออก เมื่อเราถูกฝนเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นโรคพวกนี้ จะมีค่อนข้างสูง ดังนั้น เมื่อเราถูกฝนแล้ว มีโอกาสสูงมาก ที่เราจะเป็นโรคเหล่านี้นะครับ ซึ่ง เมื่อเราถูกฝนแล้วควรชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับ จะมีผู้ปกครองหลายท่านหรือผู้ใหญ่หลายท่านแนะนำให้ทุกคนเนี่ย อาบน้ำ นะครับอาบน้ำเมื่อถูกฝนนะครับเพราะ ไอเชื้อโรคพวกนี้ที่มันลอยอยู่ตามอากาศเนี่ย ปกติมันลอยเคว้งคว้างนะครับไม่สามารถมาเกาะตัวเราได้หรือมาเกาะได้ก็น้อยนะครับเมื่อโดนฝน ฝน เกิดจากละอองน้ำนะครับในอากาศเนี่ยไอน้ำในอากาศจะพา เชื้อโรคเหล่านี้มาเกาะตามร่างกายของเรานะครับดังนั้นการอาบน้ำจึงเป็นวิธีการป้องกันโรคเหล่านี้ อีกทางหนึ่งนะครับ เมื่อพูดถึงโรคก็จะมีโรค อยู่หกกลุ่มใหญ่ๆคือ โรคที่เกิดจากไวรัสนะครับโรคที่เกิดจากไวรัสเช่นโรคไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบและก็หลอดลมอักเสบเป็นต้นนะครับ สอง โรคคอติดเชื้อ คอติดเชื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมาจากไวรัส ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะมาจากพวกแบคทีเรียและเชื้อรานะครับ อาการก็จะมีอาการเจ็บคอ มีไข้และมีน้ำมูกด้วยนะครับ ในรายที่คอติดเชื้อนะครับจากไวรัสนะครับถ้าจากไวรัสตอนกลืนน้ำลายจะไม่แสดงอาการเจ็บคอนะครับลูก สาม อาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษก็เกิดจาก เชื้อจุลินชีพนะครับจุลินชีพก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับที่มาตามน้ำฝนเนี่ย ที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ มาเกาะติดตามอาหารของเรา หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นสารเคมีที่ลอยอยู่ตามอากาศ มาเกาะตามอาหารของเรา ทำให้สารพิษและเชื้อโรคเหล่านี้ เข้าสู่ร่างกายของเราโดยการบริโภคอาหารของเรานะครับ ซึ่งเมื่อเรา โดนสารพวกนี้ หรือจุลินทรีย์พวกนี้เข้าไปนะครับ จะทำให้เราเกิดอาการท้องเสียหรือเรียกว่าอาหารเป็นพิษนะครับอาการที่พบบ่อยที่สุดก็คือท้องเสีย ถ่ายเป็นน้ำนะครับมีอาการไข้และอ่อนเพลียนะครับ สี่ ผิวหนังอักเสบนะครับผิวหนังอักเสบก็คือ เมื่อเราโดนเชื้อราหรือแบคทีเรียที่มันมากับฝนที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราตัวเราเปียกเนี่ยเราไปโดน แล้วบางคนเกิดอาการคัน หรือแพ้นะครับเกิดตุ่มแดงแน่นอนเมื่อ สัญชาตญาณของมนุษย์เมื่อคันหรือเป็นผื่นแดงตามผิวหนัง จะมักเกานะครับเมื่อเกาแล้วจะทำให้เกิดแผล แล้วอีแผลพวกนี้ก็จะเป็นทาง นะครับเป็นทางหรือเป็นประตูสู่ การ ที่เชื้อโรคจะเข้าร่างกายของเราได้นะครับเมื่อเชื้อโรคเข้าร่างกายของเราแล้วก็จะเกิดอาการที่ทุกคนคงเคยเป็น นะครับบางคนเคยเป็นหรือบางคนไม่เคยเป็น หรือบางคนเคยเห็นหรือบาง นะครับ แผลผิวหนังอักเสบก็จะมีอาการ เป็นตุ่มหนอง นะครับ หลายๆเข้าก็เป็นฝีนะครับทุกคนคงเคยเห็นคุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับลูก ห้า โรคฉี่หนู ฉี่หนู โรคยอดฮิตในหน้าฝนนะครับหรือเลปโตสไปโรซิส เกิดจากเชื้อโรคที่มาจากหนู นะครับ หรืออาจจะเกิดจาก การกัดของสัตว์ที่มีเชื้อโดยตรงนะครับ ถ้าทางอ้อมก็เข้าสู่บาดแผลเข้าสู่ตาเข้าทางปาก เข้าทางจมูก รวมถึงอาการรวมถึงการกินน้ำที่มีเชื้อโรคเหล่านี้ ด้วยนะครับดังนั้น ดังนั้น เพื่อป้องกันโรคพวกนี้ เราไม่ควรนะครับเราไม่ควรไปยืนแช่เท้าเอ้ยแช่น้ำนานๆถ้าเท้าเรามีแผลนะครับเผื่ออาจจะมีเชื้อโรคเหล่านี้ปนเปื้อนอยู่ด้วยและไม่ควรดื่มน้ำที่ไม่สะอาดนะครับหรือแหล่งน้ำ ที่เป็นน้ำขังนานๆซึ่งมันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ด้วยนะครับ อาการอาการของโรคฉี่หนูก็คือ ไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ตาแดงนะครับ และอาจจะมี จุดเลือดออกตามผิวหนังนะครับ หก โรคไข้เลือดออกนะครับโรคไข้เลือดออก เกิดจากเชื้อไวรัส แดงกีนะครับมียุงลายเป็นพาหะนะลูกยุงลายยุงมีหลายชนิด แต่ถ้าไข้เลือดออกก็คือยุงลายนะครับ ยุงลายเป็นพาหะนำโรคมีความร้ายแรงถึงชีวิต หากพบอาการควรไปพบแพทย์ด่วน ทำไมโรคไข้เลือดออกถึง มีเยอะหรือมีมากในฤดูฝนนะครับเพราะยุง อาศัยน้ำนะครับอาศัยน้ำในการเพาะพันธุ์หรืออาศัยน้ำในการขยายพันธุ์เวลาฝนตกมานะครับน้ำพวกนี้จะไปขังใน ภาชนะต่างๆที่เราไม่สามารถมองเห็นตามป่าอาจจะมีกะลาอาจจะมีถ้วยโฟมถ้วยพลาสติกที่เราทิ้งไว้นะครับเมื่อน้ำขังยุงพวกนี้ก็จะไปไข่นะครับไข่แล้วก็จะเลื่อนพันธุ์มาเป็นตัวยุง เป็นพาหะนำมากัดเราได้นะครับนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับ มีไข้สูงเฉียบพลันอาการนะครับมีไข้สูงเฉียบพลันไข้ไม่ลดนะครับคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารง่วงซึมหน้าแดง และอาจจะมีเลือดออกเล็กๆตามผิวหนังนะครับ โรคที่เกิดจากยุงในหน้าฝนไม่มีเฉพาะไข้เลือดออกนะลูกจะมี โรคไข้สมองอักเสบ เจ อี นะครับอาศัยสมองอักเสบ เจ อี มียุงรำคาญ ยุงรำคาญก็ คล้ายๆที่เราไปตามทุ่งนายุงพวกนี้จะมักมา มาทำให้เรารำคาญอ่ะมา ไต่มาบินมาไต่มาตอมเราจะยุงพวกนี้จะอยู่เป็นฝูงนะครับอยู่ตามป่าหญ้านะครับอยู่ตามทุ่งนา นะครับ และโรคที่มาจากยุงก็มีโรคมาลาเรียอีกนะครับโรคมาลาเรียโรคมาลาเรียมาจาก ยุงก้นปล่องนะครับยุงก้นปล่องเป็นพาหะนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตามตามป่าซะส่วนใหญ่นะครับยุงก้นปล่อง โรคมาลาเรียส่วนมากที่เจอเยอะที่สุดน่าจะเป็น ภาคเหนือนะลูกทางภาคเหนือนะครับ จากหก กลุ่มโรคที่ได้กล่าวมานะครับ ในบางโรคก็อาจจะเกิดอันตรายแค่เพียงเล็กน้อยหรือ ร้ายเข้าไปก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิต เพราะฉะนั้นในฤดูฝน ทุกคนควร โฟกัสเรื่องความสะอาดให้ดีนะครับล้างมือล้างเท้าให้บ่อยๆรวมไปถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกาย อย่าง สม่ำเสมอด้วยนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้ ให้กับร่างกายของเราเพื่อ ให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานโรคเหล่านี้นะครับ ซึ่ง เด็กเด็กอย่างเราเนี่ยป สามกับผู้สูงอายุเนี่ยควรดูแลเป็นพิเศษนะครับ ในในหน้าฝนนี้เพราะภูมิต้านทาน ในร่างกายของเราเนี่ย จะต่ำกว่าช่วงวัยอื่นๆนะครับโอกาส ติดเชื้อเนี่ยจะมีสูงมากกว่าเขาดังนั้น นักเรียนทุกคนนะครับลูกๆควร ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ และทานอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยง จุดอโคจรที่สามารถจะทำให้เกิดโรคเหล่านี้ได้นะครับ ครับสำหรับ เรื่องโรคที่มากับหน้าฝนก็จบลงไปแล้วนะครับหากทุกคนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามคุณครูมาได้นะครับ สอบถามคุณครูประจำสายชั้นก็ได้ให้คุณครูประจำสายชั้นมาประสานต่อที่คุณครูได้นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถสืบค้นได้ทางสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณครูพูดไม่หมดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ได้เลยนะครับ
ครับ จากที่ ทุกคนนะครับ ได้รู้แล้วว่า ฝนมีทั้งประโยชน์และโทษนะครับในตัวมันเอง และ ฝน ก็ยังสามารถนำพาโรคที่ไม่พึงประสงค์ต่อร่างกายของเรา ได้ด้วยนะครับ ดังตัวอย่างที่คุณครูได้อธิบายไปนะครับดังนั้น จากการที่ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ประโยชน์และโทษของฝนและก็โรคที่มากับหน้าฝนแล้ว เมื่อเจอฝนจริงๆทุกคนควรปฏิบัติตนให้ถูกตามสุขลักษณะนะครับเพื่อป้องกัน โรคนะครับ เพื่อป้องกันโรคที่เกี่ยวกับฝนไม่ให้เกิดกับตัวของทุกคนเองนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดกับ ทุกคนในครอบครัวของทุกคนเองนะครับลูก แล้วอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะครับ ใบงานที่แปดใบงานที่เก้านะครับจะได้มีคะแนนเก็บกันขอบคุณมากครับ